ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแคทก็จะมาบอกเคล็ดลับดีๆนะคะที่จะทำให้ผมของเราเนี่ยมีความสวยและก็เป็น volume นะคะ วันนี้นะคะแคทมาในลุคที่เป็นสาวหวานด้วยผมลอนนะคะ โดยที่วันนี้ค่ะใช้อุปกรณ์ตัวนี้ค่ะ นั่นก็คือที่ทำผมนะคะของแบรนด์นี้ค่ะ Nova นั่นเองค่ะ โดยที่ตัวนี้นะคะจะเป็น three in one Hair Strength นะคะ ก็บอกเลยว่าตัวนี้เขาทำได้สามแบบนะคะ โดยที่ตัวนี้มีทั้งการถ้าใครที่ต้องการผมตรงนะคะ หรือผมแบบ ครอนนะคะ หรือว่าผมแบบเคอร์นะคะ ก็สามารถเลือกได้เลยนะคะ ก็สำหรับตัวนี้นะคะ แบบแรกนะคะ ก็จะเป็นแบบ ผมตรงนะคะ ก็จะใช้แถบแบบนี้ หรือถ้าใครนะคะอยากได้ผมทรงครอนนะคะ ก็แค่คลิกที่ปุ่มนี้ค่ะ ก็จะเป็นการสลับแผง พอคลิกนะคะ ก็จะเป็นการสลับแผงใช่ไหมพอเปิดออกมาเนี่ยค่ะ ลักษณะเขาก็จะเป็นสามเหลี่ยมสามเหลี่ยมเล็กๆแบบนี้นะคะ แล้วถ้าสำหรับใครที่อยากมีผมเคลอนะคะ ข้างนอกนี้นะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยมีผมที่เป็นวอลลุ่มนะคะ โอเคสำหรับตัวนี้นะคะ อุณหภูมิเขาจะอยู่ที่นี่ค่ะสองร้อยองศาเท่านั้นนะคะ แล้วก็สำหรับสายนะคะ ก็สามารถหมุนได้นะคะ ตัวนี้ทำให้เวลาเราม้วนลอนอย่างเงี้ยค่ะ สายก็จะไม่พันกันนั่นเอง โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แคทก็จะมาสอนทำผมนะคะ ให้มีทรงผมแบบนี้นะคะ ทรงผมหวานๆม้วนเข้าแบบมีวอลลุ่มนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับวิธีการทำผมนะคะ ก็ง่ายๆเลยนะคะ ให้เราแบ่งช่อผมนะคะ เป็นช่อๆนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ผมช่อที่เราต้องการจะม้วนเข้าเนี่ยมาจากนั้นนะคะ แล้วก็หนีบหนีบหนีบให้มันตรงก่อน แล้วก็ม้วนนะคะ จากปลายนะคะ แล้วก็ม้วนม้วนม้วนขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นก็แค่ทิ้งไว้แค่แป๊บเดียวนะคะ นับหนึ่งถึงสิบในใจนะคะ จากนั้นนะคะ ก็ค่อยๆหมุนออกมาค่ะ ค่ะ พอหมุนเสร็จแล้วก็จะได้ลอนสวยๆแบบนี้นั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูอีกข้างกันเลย โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะแคทก็ลอนทั้งสองข้างแล้วนะคะ เดี๋ยวแคทนะคะขอตัวไปม้วนลอนให้ ทั่วทั้งหัวนะคะ เพียงแค่เราหมุนเข้าให้ทั่วทั้งหัวเท่านั้นก็พอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะได้ลุคหวานๆอย่างนี้นั่นเอง ไปดูกันเลย โอเคค่ะ เราก็มาถึงช่อสุดท้ายกันแล้วนะ นี่ค่ะ ก็เหมือนที่แคทบอกนะคะ หนีบตรงก่อน จากนั้นก็ม้วนเนาะนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ก็แค่นับหนึ่งถึงสิบเพียงเท่านั้นนะคะ ก็จากหลังจากนั้นก็ค่อยๆปล่อยค่ะ ก็ค่อยๆปล่อยลอนเนาะปรึ๊บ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 อันน่า <laughs> เพียงเท่านี้นะคะ เราก็จะได้ผมลอนนะคะ ที่สวยๆหวานๆแบบนี้แล้วนะคะ และอีกอย่างคือทำง่ายมากๆเลย ผมดูพองแล้วก็มีวอลลุ่มมากๆเลยนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากมีผมหลายๆทรงนะคะ ในเครื่องเดียวบอกเลยว่าเครื่องเนี่ยเขาเลิศมากนะคะ สามารถทำได้ three in one กันเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะผมตรงผมงอนะคะ หรือว่าผมแบบคอนนั่นเองสำหรับวันนี้นะคะแคทขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ใครที่สนใจจะสั่งซื้อนะคะ สามารถสั่งซื้อผ่านทางช่องทางไลน์นี้ได้เลยนะคะ โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ แคทขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้นะคะ ใครอยากมีผมหวานๆอย่าลืมนะ ไปซื้อเครื่องตัวนี้มาใช้ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ขอจบการรีวิวเพียงเท่านี้ค่ะ สวัสดีค่ะ